Turn it up, turn it up. Yeah. Turn it up, turn it up. Pandora, ay, Pandora. Pandora, ay, Pandora. You so like 무엇을 원해 원해 뭐든 다 줄게 for sure. I will. 두 눈 속에 마음속에 you and I.
สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับช่อง Janchu La วันนี้นะคะแจนนะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปเปิดตาเปิดใจกับสิ่งที่แบบว่าตื่นเต้นทางจิตใจมากเลย นั่นก็คือการ unbox นั่นเองนะคะ ซึ่ง unbox ที่แจนจะทำในวันนี้นะคะนั่นก็คืออัลบั้ม Ribbon ของแบมแบม GOT7 นั่นเองค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งแจนนะคะทำการสั่งมาได้ประมาณรอ 1 เดือนนะคะ 1 เดือนในการรอ pre-order แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นรอบเข้า site อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบหลายอย่าง ตั้งแต่น้องเนี่ยออกมา spoil ว่าจะมีอัลบั้มนู่นนั่นนี่คือเราก็ติดตามตลอดนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือเราก็แบบว่าทำการสั่งผ่านทาง Twitter นะคะทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ ไปดูรีวิวเองว่าบ้านไหน หรือว่าทวิตอันไหนที่เราไว้ใจได้นะคะ หรือว่าเราจะกดสั่งโดยตรงก็ได้นะคะ แล้วก็โอ้ยตื่นเต้นอะอัลบั้ม Ribbon นี้นะคะ จะมี2เวอร์ชันด้วยกันนะคะ ซึ่งมันจะแตกต่างที่สีและรูปแบบนะคะทุกคน เดี๋ยวก็เราไปรอดู unbox อัลบั้ม Ribbon ของแบมแบม GOT7 ได้เลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะอัลบั้มของน้องนะคะก็คือแบบว่าเต็มอิ่มมากเลยนะคะเป็นริบบอนจริงๆนะคะทุกคนก็มี2เวอร์ชันนะคะเป็นสีเขียวกับสีม่วงนะคะก็คือข้างในเนี่ยมัน จะแตกต่างกันคือ1เลยรูปต่างๆนะคะใน ที่น้องใส่ให้นะคะก็จะเป็นพวกถ้าเป็นสีเขียวนะคะก็จะเป็นริบบอนใช่ไหมคะริบบอนก็จะเป็นแบบแนวสดใส น่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะแล้วก็แพนโดล่าเนี่ยจะเป็นสีม่วงใช่ไหมคะก็จะเป็นออกแนวดอก dark หน่อยอะไรอย่างนี้นะคะก็จะค่อนข้างแบบว่าต่างขั้วกันนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนใน อัลบั้มเนี่ยก็จะมีเป็น photocard แผ่นใสให้นะคะอย่างที่แจนให้ดูในคลิปเมื่อกี้นะคะแล้วก็มีโปสเตอร์นะคะขนาด 4x4 ไม่มั่นใจว่า 4x4 หรือเปล่าหรือเขาเรียกว่าอะไร ให้นะคะแล้วก็จะมีรูปของน้องนะคะตามเป็นเหมือนแบบว่า feel กระดาษแข็งนี้นะคะก็จะมีโน้ตเพลงมีแบบว่า เนื้อเพลงต่างๆนะคะแล้วก็จะมีเป็นแผ่นซีดีให้นะคะแล้วก็จะเป็นนี่ photobook นะคะ photobook เนี่ยของแต่ละอัลบั้มก็ จะเป็นสีใครสีมันเลยนะคะทุกคนแล้วก็ภาพด้านในเนี่ยของ2เวอร์ชันนี้นะคะไม่เหมือนกันนะคะบอกเลยว่าไม่เหมือนกันเลยนะคะใครที่เลือกไม่ได้อยากได้ทั้ง2เวอร์ชันเหมือนแจนนะคะก็สามารถสั่งได้ทั้ง2เวอร์ชันเลยนะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะอย่างรูปที่ให้ดูไปเมื่อกี้ใน photobook นะคะเป็นการ spoil เท่านั้นนะคะทุกคนไม่มีให้ไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกหน้านะคะเพราะว่าอยากให้ทุกคนนะคะได้ไปลุ้นเองนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เปิดดู เองนะคะว่างานน้องอ่ะน้องตั้งใจทำจริงๆแล้วก็แบบว่าทางค่ายก็ support น้องแบบดีจริงๆนะคะแล้วก็แบบว่ารูปดีแสงดีสีดีแล้วก็แบบว่า ของในอัลบั้มนี่คือแบบแน่นแบบจุกๆแล้วก็ราคาเนี่ยคือไม่แพงเลยนะคะแบบราคาจับต้องได้นะคะทุกคนแล้วก็อัลบั้มเนี่ยอย่างที่แจนให้ดูไปในคลิปนะคะก็คือหนามากใหญ่มากแล้วก็น้ำหนักนี่คือก็หนักนะคะทุกคนหนักกว่าอัลบั้มทุกครั้งที่เจนเคยสั่งมานะคะแล้วก็ อัลบั้มนี่คือแบบว่าเต็มอิ่มแบบจุกๆเลยนะคะทุกคนเชื่อว่า ใครที่เป็นแบบว่าแฟนคลับน้องอยากสนับสนุนน้องหรือว่าเป็นอากาเซ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถ กด support น้องได้แล้วก็สั่งกันมาได้นะคะทุกคนบอกเลยว่าคุ้มมากกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะทุกคนสำหรับแจนแล้วคือปลื้มปิ่มมากรอมา1เดือนนี่คือแบบว่าโอ้โห คุ้มจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็ ซึ่งแจนเป็นเมนแบมอยู่แล้วก็คือแบบว่าชอบน้องอยู่แล้วนะคะแล้วก็คือแบบว่า พอน้องได้มีอัลบั้มเดี่ยวก็เรานะคะ ด้วยความที่ว่าเราเป็นแบบว่าแฟนคลับนะคะเป็นอากาเซ่คนหนึ่งนะคะเราก็อยาก support น้องนะคะให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคนแล้วก็น้องนะคะยังลง MV นะคะไว้ที่ใน YouTube นะคะทุกคนนี่นะคะสามารถไปดูได้แล้วก็ช่วยกันปั่นวิวได้นะคะทุกคนแล้วก็สามารถติดตามน้องได้นะคะทาง IG ของน้องนะคะนี่ค่ะ A1 <laughs> ใช่ค่ะทุกคนสามารถไปติดตามได้นะคะหรือว่า Twitter ช่องทางต่างๆของน้องมีนะคะก็ถ้ายังไงนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe ช่อง Janchu La ด้วยนะคะกดกระดิ่งติ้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 งไว้คอยแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปนี้อยากบอกว่า10เต็ม10ค่ะปลื้มปริ่มคือแบบ ribbon อะ Pandora ribbon คือแบบสุดๆอะทุกคนสุดๆอะ10เต็ม10คือแบบ เดี๋ยวขออนุญาตไปแบบว่าฟินคนเดียวก่อนนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบาย